อยู่กันใน map ภัยพิบัติที่ไม่ใช่ map ภัยพิบัติตัวจริง แต่ว่ามันสนุก
ภัยพิบัติยาอ่อน
อุ้ย โอ้ย สัตว์หลุดสวนสัตว์
โอ้ย กอริลลาค่ะ
หวน หวนคือสู่วานร มีคนตาย เขาโดนลิงแดกแล้ว โอ้ย อะไรวะ เพลงติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
จะตัดฉากนี้ออก
ไม่รู้มาติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า โอ้ย Skibidi Toilet ตัวจริง ตัวจริง ตัวจริงเสียงจริง ควาย ควาย ไอ้เชี่ย ตาย ตาย อ้า โอ้โอ้ Skibidi จะขึ้นมา โอ้ย มันขึ้นมา มันขึ้นมา
หายไปแล้ว
หน้าโจ๊กเกอร์นี่มันคืออะไรเนี่ย โอ้ย ชีด วันนี้เราจะมารายงานเรื่องคนหายกัน สรุปว่าที่นี่นั้นเป็นอะไรกัน อะไรวะ สรุปว่าที่นี่นั้นเป็นอะไรกัน คนที่นี่หายไปไหนกันหมด วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน ฆาตกรคนนั้นเนี่ยเองที่กำลังพูดอยู่ตอนนี้ ผมได้กำจัดพวกตำรวจไปหมดแล้วมั้ง โอเคฮะ คุณเป็นผู้น่าสงสัย เพราะคุณมีกระรอกและนี่แหละ โอ้ย super volcano เช็ด ว่าแล้วทำไมแม่งคนในเมืองหาย แม่ง โอ้โห เจ็ด โอ้ย โอ้ย มันสัมผัสอะไรแม่งก็ระเบิด ระเบิดตลอดเวลา โอ้โห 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 โอ้ เดือดอย่างกับไฟเยอะ แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะดูเดือดอะไรเยอะ เออ ลงไปถ่ายภาพหน้าปกคลิปด้านล่างดีกว่า โอ้ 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 โอ้ย โอ้โห ระเบิด ระเบิด โอ้ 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 โอ้
โอ้ ก้อนทองโคตรใหญ่เลย โห เอาไปทำได้ 10 ล้านตันเลยนะเนี่ย
อุ้ย
I don't want to set the world on fire.